สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ แปด มีนาคมนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกัน แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูข่าวกันก่อนนะว่าวันนี้มีข่าวอะไร ซึ่งวันศุกร์แรกของเดือนเนี่ย ก็จะมีข่าวสำคัญก็คือเรื่องของ non farm ใช่ไหมเออทีเนี้ยดูจากตัวเลขที่เขาคาดการณ์เนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน ตำแหน่งเนี่ย มันน้อยกว่าคราวที่แล้วค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับอ่าทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าคาดการณ์ครั้งนี้ทำไมเขาถึงได้คาดการณ์น้อยกว่าครั้งที่แล้วค่อนข้างที่เยอะ แต่ว่าเราก็ต้องดูตัวเลขที่มันเป็นตัวเลข actual หรือว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาจริงๆว่ามันมันสูงกว่าคาดการณ์ไหม ถ้าสูงกว่าคาดการณ์เนี่ยก็แสดงว่ามันมีผลลบต่อของทองคำนะ ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าอ่าไอตัว non farm เนี่ยการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยมันจะลดลงก็ตาม แต่ว่าเขาคาดการณ์ต่ำไปแล้ว มันซึมซับไปในการพุ่งขึ้นมาของทองคำแล้วหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องไปดูตัวเลขที่แท้จริงอีกทีหนึ่ง แต่ว่ายังไงก็ตามเราดูเทคนิคดีกว่าเนาะ <laughs> เทคนิคเนี่ยมันก็พอที่จะบอกอะไรเราได้ <coughs> เป็นส่วนใหญ่เนาะนะเราไปดูราคาตอนนี้เนาะราคาตอนนี้ แต่ว่าผมให้ดูภาพรวมที่สรุปจากเมื่อวานนะครับว่าตอนเนี้ยที่เขาขึ้นมาที่เขาขึ้นมาแรงๆเนี่ยตรงนี้เนาะขึ้นมาแรงๆชึบเนี่ยมีโอกาสนะเป็น wave สามของ wave ห้าใหญ่เป็น wave สามย่อยนะทีเนี้ยไอ้ไอ้ที่เรามอง wave ห้า wave ห้าเนี่ย <coughs> เรามองเป็นลักษณะของการขึ้นแบบ ending diagonal เนี่ยที่ผมลากให้ก็คือเป็นลิ่มขึ้นไปแบบนี้ ตอนนี้น่าจะกำลังทำ wave สามอยู่ แล้วก็อาจจะมีการย่อลง wave สี่แล้วค่อยทำ new high เป็น wave ห้าอีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้าเราวัด wave ห้าเทียบกับ wave สี่เนี่ย โดยวัด Fibo จากของ wave สี่มาเนี่ยนะครับเขามีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะ จบ wave ห้าเนี่ยก็คือแถว สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นอนาคตอีกสัก ไม่รู้จะถึงปลายปีหรือเปล่านะ เออ ไอ้ ไอ้เป้าเนี้ยนะครับ อืม เราก็ต้องดูกันต่อไป แต่ว่าเอาที่ใกล้ๆตัวเราก่อนก็คือ wave สามเนี่ยมันจะจบแล้วมันจะย่อลง wave สี่หรือยัง อ่า เราก็ต้องไปดูใน time frame ย่อยนะ ไปดูที่ หนึ่ง ชั่วโมงเลยแล้วกัน เพราะว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมันมันขึ้นมายาวนาน เป็นเขาเรียกว่าตั้งแต่เอาตั้งแต่นี้เลยแล้วกัน ตั้งแต่ที่มันเริ่ม rebound กลับขึ้นมาเนี่ย สิบสี่ กุมภาใช่ไหมเออวันแห่งความรักพอดี มันขึ้นมาแล้วก็มี sideway พักหนึ่ง sideway ช่วงนี้แล้วก็พุ่งขึ้นไป ต่อเนื่องเลยนะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ปลายเดือนพอดีเนาะอืม ทีนี้ถามว่ามันจะจบหรือยัง ถ้าดูในคลื่นย่อยเนี่ย มัน มันยังไปต่อได้อีก เพียงแต่ว่ามันจะเอาแค่นี้หรือเปล่านะ เพราะว่าการขึ้นของเขาอ่ะมัน มันมีลักษณะเป็นการ ขึ้นแบบ แบบมีพัก พักย่อยๆใช่ไหมแล้วก็พุ่งขึ้นไป แล้วก็พักย่อยๆ แล้วก็พุ่งขึ้นไปอ่าพักย่อยๆ แล้วก็ พุ่งขึ้นไปอีกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราเรียกว่าการขึ้นแบบ non standard small wave มันไม่ได้พุ่งขึ้นไปทีเดียวนะ มันมีการพักด้วยนะครับ หรือว่า อีกในหนึ่งก็เราก็เรียกว่า double zigzag อีกชื่อหนึ่งนะอืมทีนี้ ชุดชุดที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ อ่าตรงนี้เป็น A B แล้วก็กำลังขึ้น C ใช่ไหมตอนนี้มันเกินหนึ่งเท่าของ A มาแล้ว มันอยู่ที่ ร้อยยี่สิบ อ่าร้อย หนึ่งร้อย ยี่สิบ อะไรนะร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดใช่ป่ะเออแถว สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ มีโอกาสขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ก็มีโอกาสหรือจะจบลงตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าจบลงตรงนี้ มันอาจจะจบเวฟสามหรือไม่จบก็ได้ เพราะว่าตอนนี้มันเชื่อมกันอยู่แค่สองชุด ก็คือชุดที่หนึ่งเนี่ยมีการเชื่อมด้วย x ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นชุดที่สองเนี่ยที่กำลังขึ้นอยู่เนี่ย ถ้ามันย่อลงมา แล้วมันย่อนิดเดียวนะ แล้วมันเชื่อมด้วย x ต่อ มันก็ยังมีโอกาสขึ้นไป A B C อีก อันนี้ก็ต้องระวังให้ดี แต่ถ้า มันจบ ชุดชุดนี้แล้วลงก็หมายความว่าเวฟสามจบ อ่ะ ทีนี้ถ้าเวฟสามจบ เราก็ต้องมาวัด Fibo wave สี่อะว่ามันลงไป เท่าไหร่เหมือนที่ผมเคยบอกก็คือวัดจากจุดเริ่มต้นของ wave หนึ่งที่ สองพันสิบหก ใช่ไหม วัดขึ้นไป นะครับ เราก็ ให้ดูแถว สามสิบแปดจุดสอง กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ามีแนวรับ demand zone อยู่ตรงไหนนะ อืม แล้วเราค่อย buy แต่ว่า คือ ถ้าเขาลงมาลึกขนาดนี้ เราเล่นเด้ง sell ใน ใน time frame เล็กมาก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าจะรอ buy อย่างเดียวเนี่ย ผมว่าถ้ามันลงมาแรงๆ แล้วถึงตรงแนว demand zone เนี่ย บางคนอาจจะไม่กล้า buy นะ ถ้าไม่ได้ sell มาก่อนนะครับ อืม เพราะฉะนั้น เราอาจจะต้อง เสี่ยง sell ลงมานะครับในฟาร์มใน time frame เล็กนะ เพื่อที่จะมา buy ใน time frame ใหญ่นะครับ อืม เราไปดูที่ time frame เล็กก่อนว่าเขาจะเสียทรงหรือยัง ไปดูที่ time frame สิบห้า นาทีเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราดูตัวเลขถ้าเขาลงมาจริงอาจจะลงมาถึงแถว สองพันหนึ่งร้อยแปด หรือ สองพันเก้าสิบ เนี่ยอยู่อยู่โซนๆนี้แหละหรือ สองพันหนึ่งร้อย ก็คือที่เขาเบรกขึ้นมานะ โอเคเราไปดูที่ สิบห้า นาที เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูตรงที่เขาเบรกขึ้นมาก่อนเนาะ ปึ๊บ <coughs> อ่ะอันนี้ ก็คือจุดที่เขาเบรกขึ้นมานะครับแถว สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ กว่าถึง สี่สิบนี่แหละอ่ะเพราะฉะนั้น อาจจะมีการ rebound ตรงนี้ก่อนได้นะแนวแนวที่เขาเบรกขึ้นมาจาก high เดิม นะ high เดิมเนี่ยนะครับอ่ะเราก็เล็งๆแนวนี้ไว้ก่อนอาจจะมีการ rebound เพราะว่าการที่เขาลงมาเขาจะไม่ลงมาแบบครั้งเดียวพรวดแน่นอนเขาจะมีการ rebound แบบนี้จะทำซิกแซกหรือจะทำแฟตก็แล้วแต่นะ เวฟ สี่เนี่ย นะครับแล้วก็ค่อยขึ้นอีกทีหนึ่งอ่ะ โอเค ทีนี้เราไปดูที่ time frame เล็ก time frame สิบห้า นาทีนะตอนนี้ <coughs> เขามี low สำคัญอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะถ้าเขาหลุด low นี้ไปได้ก็มีโอกาสที่จะลงไปถึงแนวที่เราบอกกันเมื่อกี้นะ สองพันหนึ่งร้อย สองพันเก้าสิบ นะครับแต่ว่าก็ต้องให้เขาเสียทรงก่อนนะ เสียทรงหมายความว่าไงก็คือหลุดหลุดที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ rebound ขึ้นมาไม่ทำ high อันนี้แหละ เราค่อย sell ก็ได้นะครับแล้วก็ คาดหวังให้มันลงไปเนาะแต่ว่า ถ้า ถ้าเขาลงไปเนี่ยมันก็กี่ กี่เหรียญเนี่ยจาก สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด จนถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยก็ ก็สิบเกือบยี่สิบเหรียญนะครับหรือว่า สองพัน จุดมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะใครที่ เป็นสาย สายอะไรสาย bet อ่าสาย bet ก็คือ อ่ามีความเสี่ยงหน่อยแหละแต่ว่า stop loss สั้นๆเนี่ยก็อาจจะหาโอกาส sell แถวๆบริเวณนี้แล้วก็ stop loss ถ้ามันเบรก สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ไปได้เนาะอืมเราก็ต้องย่อยไปดู time frame ที่เล็กลงกว่า สิบห้า นาทีอย่างเช่น ห้า นาทีอ่ะเขาเริ่มมีการ หลุด low หรือยังนะครับอืม เนี่ยทรงเล็กไอ้ทรงแบบเนี้ยทรงแบบเนี้ยจะต้องไปดูที่ time frame หนึ่ง นาทีอะไรประมาณเนี้ยดูอย่างเงี้ยอืม แล้วก็ถ้าสมมตินะ เขาอย่างนี้ใช่ไหม เขามีการหลุด low แล้วเขา rebound ขึ้นมาไม่ทำ high อย่างเงี้ย อ่าเราอาจจะ sell แถวนี้แล้วก็ stop loss สั้นๆอย่างเงี้ยได้นะครับอืมลองดูแล้วกันใน time frame หนึ่งชั่วเออหนึ่งนาที เขาเริ่มมีทรงที่มีโอกาสจะเป็นขาลงนะครับอ่ะเราก็ ลองดูหาโอกาสดูนะครับเพราะ stop loss มันสั้นๆนะ อ่ะโอเควันนี้คงมี ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจออีกที วันจันทร์นะครับอ่ะโอเคสวัสดีครับ